วันนี้มะเหมี่ยวได้มีโอกาสไปที่เขาระกำ ที่นี่เขาเลี้ยงน้องกระต่ายไว้หลายตัวเลย แต่ในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้น้องๆขนฟูแต่ละตัวดูไม่ค่อยสบายตัวกันเท่าไหร่ นอนหอบกันจนตัวโยนเลย เขาเลี้ยงไว้สองจุด มีน้องๆที่เลี้ยงในกรง และอีกมุมนึงดีหน่อยกั้นคอกให้น้องๆวิ่งเล่นกันอิสระ แต่ในวันที่อากาศร้อนๆวิ่งเสร็จก็นอนหอบกันไป คลิปวิดีโอนี้จึงอยากมาแชร์วิธีดูแลน้องๆช่วงหน้าร้อนกัน
ร้อนขนาดนี้ดูแลกระต่ายช่วงหน้าร้อนยังไงให้ปลอดภัยห่างไกลฮีสโตรก กระต่ายมีขนปุกปุยตลอดทั้งตัวอีกทั้งยังไม่มีต่อมเหงื่อเพื่อระบายความร้อน เมื่อถึงช่วงหน้าร้อนเนี่ยกระต่ายจะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะช็อกหรือฮีสโตรกจากอากาศร้อนได้ง่ายมากๆ กระต่ายที่มีความเสี่ยงมากที่สุดคือกระต่ายที่ถูกเลี้ยงไว้ในห้องเช่าอพาร์ตเมนต์หรือคอนโด ในช่วงเวลาที่เจ้าของออกไปทำงานแล้วปิดห้องพักกระต่ายจะถูกทิ้งไว้ตามลำพังในห้องที่ร้อนอบอ้าวจนทำให้ช็อกและเสียชีวิตในที่สุด หรือกระต่ายที่เลี้ยงไว้นอกบ้านแต่ร้อนอบอ้าวลมเข้าไม่ถึงก็เสี่ยงเป็นฮีสโตรกได้เช่นกัน วิธีสังเกตอาการฮีสโตรกนะคะ ให้ดูว่ากระต่ายมีอาการหอบหายใจเร็วผิดปกติหรือไม่ จับดูที่หูว่าร้อนเกินไปไหม สังเกตท่าทางของกระต่ายว่ามีอาการไม่สดชื่น นั่งนิ่งๆ ไม่เคลื่อนไหว แล้วก็ถ้าเป็นหนักเลยก็คือกระต่ายจะมีอาการอ้าปากหายใจน้ำลายไหล เดินเซพยุงตัวเองไม่ได้ ให้รีบปฐมพยาบาลก่อนพาไปพบหมอกระต่าย ถ้ามีอาการฮีสโตรกให้ปฐมพยาบาลกระต่ายโดยการใช้ผ้าชุบน้ำห้ามใช้น้ำเย็น เช็ดไปที่หูของกระต่าย และพาไปอยู่ในบริเวณที่อากาศถ่ายเทได้ดี อย่าเปิดเครื่องปรับอากาศในทันทีในขณะที่ห้องมีความร้อน เพราะว่ากระต่ายอาจจะปรับตัวไม่ทัน และอย่าเปิดพัดลมจ่อไปที่ตัวของกระต่ายโดยตรง แต่ให้เปิดสายไปมาเบาๆ เพื่อระบายอากาศ วิธีที่จะช่วยให้กระต่ายอยู่อย่างสบายใจและปลอดภัยในช่วงหน้าร้อน หนึ่ง เปิดพัดลมใส่เบาๆไว้ให้กระต่าย สอง ใช้ขวดน้ำดื่มใส่ช่องแช่แข็งเพื่อให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนำไปวางไว้ข้างๆกรงกระต่าย ให้น้ำแข็งระเหยความเย็นออกมา ส่วนในกรณีที่เลี้ยงปล่อย ให้หาพวกบ้านดินเผา อ่างดินเผา ใส่ขวดน้ำแช่แข็งไว้ให้กระต่ายนอนพิง ก็จะช่วยลดความร้อนอบอ้าวลงได้ ข้อควรระวังคือ อย่าให้ตัวของกระต่ายสัมผัสกับขวดน้ำแช่แข็งโดยตรง เพราะอาจทำให้ป่วยหรือเป็นหวัดได้ สาม น้ำดื่มของน้องห้ามขาด หน้าร้อนน้องจะดื่มน้ำเยอะมากๆ ให้เพิ่มขวดน้ำจากหนึ่งขวดเป็นสองขวด หรือเพิ่มจากไซส์เล็กเป็นไซส์ใหญ่ สี่ กระต่ายที่เป็นพันธุ์ขนยาวต้องดูแลเป็นพิเศษ อาจมีการเช็ดหูให้บ่อยๆในช่วงหน้าร้อน หรือเล็มขนให้สั้นลง อีกวิธีหนึ่งห้องน้ำเป็นบริเวณที่เย็นที่สุดภายในบ้าน ให้ย้ายกรงกระต่ายไปไว้ในห้องน้ำหรือปล่อยกระต่ายไว้ในห้องน้ำที่แห้งสนิทไม่เปียกชื้น และเก็บพวกน้ำยาต่างๆ ออกให้หมดเพื่อป้องกันอันตราย สุดท้ายหลีกเลี่ยงการจับน้องแต่งตัวในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวและพาไปวิ่งเล่นกลางแดดเปรี้ยงนะ นี่คือวิธีการดูแลน้องๆกระต่ายในช่วงหน้าร้อนนะคะ เราจะผ่านหน้าร้อนนี้ไปด้วยกัน ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพน้องๆให้ดีนะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ